ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ Pree Pes เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปครับ สวัสดีมากๆผมเปรม Pree Pes นะครับวันนี้จะมาสอนมือใหม่นะฮะใครที่เป็นมือใหม่ก็ดูตรงนี้นะครับจะมีตาตรงนี้นะฮะข้างบนทางขวานะครับผมจะเขียนว่ามือใหม่นะครับซึ่งคลิปแบบนี้ก็จะสอนมือใหม่โดยเฉพาะนะฮะใครที่เล่นไม่เกินสัก 3 เดือน หรือว่าเพิ่งมาเล่น 2 เดือน 1 เดือนก็สามารถดูคลิปแบบนี้ได้นะครับแล้ววันนี้ก็จะมาสอนเกี่ยวกับการหลุดเดี่ยว แต่ว่าทำไมเรายิงไม่เข้านะฮะเหตุการณ์แบบนี้น่าจะเกิดกับหลายๆคนนะครับซึ่งมันน่าเจ็บใจนะที่เราอุตส่าห์มีโอกาสยิงโล่งๆแต่ว่ายิงไม่เข้านะฮะจะทำยังไงดีเดี๋ยวมาชมกันในคลิปนี้ครับก่อนอื่นนะครับก็ขอโปรโมทเพจตัวเองเช่นเดิมฮะเพจ Pree Pes นะครับแล้วก็กลุ่ม Pree Pes นะครับใครที่ยังไม่เข้ามาก็เข้ามาได้นะครับมีทั้งซื้อขายแล้วก็ใครที่ไม่ได้อยากจะซื้อ ID หรือว่าอยากจะขาย ID ก็สามารถเข้ามาพูดคุยสอบถามเรื่องต่างๆกับ Pree Pes ได้นะฮะอยากจะให้ผมปรับแผนให้หรือว่าอะไรก็ตามแต่ครับแต่ว่าใครที่อยากจะฝากขาย ID นะก็ทักเข้ามาได้นะครับตอนนี้นะคนซื้อน้อยกว่าคนขายนะครับคนขายเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นฝากถึงคนซื้อนะครับก็ใครที่สนใจ ID ดีๆก็ลองมาแวะดูนะโดยเฉพาะมือใหม่นะครับเพราะว่า ID ราคาหลักร้อยต้นๆก็มีนะครับเอาไปปั้นได้นะนักเตะตำนานที่ตัวเองชอบนะครับอย่างมาคัสแรดฟอร์ดนะครับก็เริ่มต้นที่120 บาทนะถูกมากๆครับในเพจตอนนี้ก็วางขายแล้วนะฮะตอนนี้หาเปิดไม่ได้แล้วนะครับก็มาลองซื้อที่เพจดูแลจนเข้า ID ได้เลยฮะแถมยังมี service ตอบทุกคนสอบถามอะไรมาผมตอบหมดนะฮะไม่รู้เอาเวลาจากไหนนะครับเอาเวลาตัดคลิปนี่แหละครับจากที่เคยทำคลิป2คลิปต่อวันก็เหลือแค่1คลิปหรือว่าครึ่งคลิปนะครับ2วันเหลือคลิปหนึ่งนะก็ถือว่าได้เป็นการพูดคุยกับทุกคนครับเอาละครับคลิปนี้ผมก็จะมีมือให้ดูด้วยนะฮะเป็น guideline นะครับใครที่ไม่เข้าใจก็ลองสังเกตมือดีๆนะฮะเวลากดยังไงนะครับก่อนอื่นครับเข้าไปในโหมด practice ครับโหมดฝึกซ้อมนั่นเองฮะ แล้วกดไปที่ attack practice นะฮะบ่อยครั้งนะครับที่เราหลุดเดี่ยวนะครับแต่ว่ายิงไม่เข้านะฮะมีวิธีการในการยิงนะครับยิงเข้ามุมยิงยังไงให้เข้ามุมนะฮะผู้รักษาประตูรับไม่ได้นะครับเวลายิงก็พยายามหักข้อเท้านะหักตัวนักเตะไปอีกทางหนึ่งก่อนครับแล้วก็เตะโค้งๆนะฮะอันนี้ผมสาธิตแบบไม่มีปุ่มก่อนนะครับเพราะผมถนัดเล่นแบบไม่มีปุ่มนะก็กดไปที่หน้าจอ1ครั้งครับแล้วก็ปัดไปในทิศทางที่เราอยากจะให้มันเข้าไปนะฮะ ดูที่นิ้วผมนะครับแตะ1ครั้งแล้วก็ปัดนิ้วลงนะฮะ หรือว่าถ้าหากเราอยู่มุมข้างล่างนะครับเราก็ปัดขึ้นนะฮะ คราวนี้มาดูนักเตะที่อยู่ปีกซ้ายแล้วถนัดซ้ายอยู่ปีกขวาแล้วถนัดขวาครับอย่างลีลอยซาเน่นะฮะลีลอยซาเน่นะครับอยู่ปีกซ้ายเป็นคนถนัดซ้ายนะครับเขามี skill หนึ่งครับชื่อว่า outside curler นะฮะ outside curler เนี่ยก็จะเป็น skill ที่เราจะเอาไว้เตะไซก้อยนั่นเองครับเวลาที่เราหลุดเดี่ยวไปทางซ้ายหรือขวานะครับเหมือนลีลอยซาเน่หรือว่าจาดอนซานโชในคลิปนี้ก็ สามารถยิงไซก้อยได้นะครับ พยายามอยู่ในมุมที่ มันถูกปิดมากๆครับแล้วก็หักข้อเท้าไปในทิศทางหนึ่งฮะไปในทิศทางที่อยู่เสาสองนั่นเองครับหักตัวไปทางนั้นนะฮะแล้วก็พยายามยิงโค้งๆเข้าไปนะซึ่งวิธีการยิงโค้งผมก็สอนไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ยากใช่ไหมฮะเอาละครับมาปรับแบบมีปุ่มบ้างนะฮะ แบบมีปุ่มนะครับก็มาที่ Classic Mode ครับ แล้วก็เข้าเกมไปเหมือนเดิมฮะ Practice Mode ครับ อยู่ที่มุมนี้นะครับก็กดไปที่ปุ่มยิง1ครั้งครับแล้วก็ กดแบบเร็วๆนะครับโดยที่ตวัดนิ้วลงนะฮะถึงแม้เราจะยืนอยู่มุมข้างล่างครับก็สามารถกดโดยที่นิ้วข้างซ้ายเราเนี่ยก็ควบคุมให้มันเข้าไปในทิศทางที่เราอยากจะให้เข้าไปฮะนิ้วทางขวาเป็นการกดปั่นโค้งนิ้วทางซ้ายเป็นการกดเลือกทิศทางนั่นเองฮะส่วนถ้าหากเราอยู่มุมด้านบนนะครับก็เลื่อนปุ่มทิศทางไปในทิศทางที่อยากจะให้เข้าไปนั่นเองฮะแล้วก็กดปุ่มยิงแล้วก็ลากนิ้วลงเพื่อให้บอลมันโค้งเข้าไปในทิศทางนั้นนั่นเองฮะก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเวลาที่เล่นจริงๆเนี่ยอาจจะโดนเบียดอาจจะโดนแย่งนะครับซึ่งเราต้องฝึกซ้อมบ่อยๆนะเวลาที่เราโดนเบียดโดนแย่งเราต้องยิงยังไงหักข้อเท้ายังไงหักตัวยังไงในการยิงปั่นโค้งๆแบบนี้ครับซึ่งมีโอกาสทำให้เราได้ประตูโดยที่เราจะไม่เสียดายเลยฮะเอาละครับสำหรับมือใหม่นะครับใครที่สงสัยเรื่องอะไรหรือว่าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้หรือว่าจะทักมาในเพจมาบอกผมก็ได้นะครับเอาละครับหากชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ PREE PES นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมอย่าลืมกดไปที่กระดิ่งนะครับบ๊ายบายครับ